ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ในวันนี้ Channel ครูพละจะพาทุกคนไปพับกบ พบกับ โอ้แล้ว ขอนำเสนอพระเอกของเรา ครูโอม
เฮ้ย
มันพลาดแล้วถ่ายรูปลง TikTok ดีกว่านี่แชะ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 
ฮ่าไม่เป็นไรไว้ไหมล่ะน้องพี่เท่ไหมทักษะการม้วนหน้า
โอ้ลุกได้ซะงั้นไปดีกว่า
โอ้โห ลมพัดอย่างกับอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์
กินพี่ยากไอ้น้องพี่เรียนมา
โอ้ยนั่นพี่ทำได้ไงเนี่ย
เจ๋งไปเลยไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่นะ เดี๋ยวผมอ่ะให้พี่ทำให้ดูอีกรอบนึงได้ไหม อยากให้เด็กๆผมดูอ่ะ
จัดจัดไปสิไอ้น้องเอ้ยนะฮะไม่มีปัญหา
การม้วนหน้าเป็นสิ่งหนึ่งของการยืดหยุ่น วันนี้เรามาสาธิตการม้วนหน้าที่ถูกต้อง โดยวันนี้เราจะมียอดฝีมือในการม้วนหน้ามาสาธิตให้ดู และครูก็จะอธิบายให้ฟัง มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ชวบ เท่ไหมล่ะนอน
โอ้ยมาดีๆก็ไม่ได้ ปวดเทศเลย ปวดเทศ อันดับแรกเลย นั่งยองๆ เปิดส้นเท้า เอามือทั้งสองข้างวางไว้ข้างลำตัว
แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ข้างนอกสิ บักปืด
เออปึกแปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อก็แปลว่าคอคอเริ่มเลยดีกว่านะ ขั้นที่สองวางมือข้างลำตัวแล้ว เก็บคอ เดี๋ยว พูดให้จบก่อน เริ่มจากการเก็บคอ คือเอาคางชิดหน้าอก แล้วทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้า
เจ้ายังเจ้ายังเนี่ยพี่เมื่อยแล้วนะไอ้น้อง
โอเคโอเค โอเค ขั้นที่สามเก็บคอ งอเข่า
เอาละ
ส่งตัวทำไมเริ่มเนอ ส่ง ส่งตัวไปข้างหน้า
เอาแล้วนะจะเอาแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวขอหลบก่อน ขอหลบก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าวพร้อมแล้ว
ได้ ได้ทีแล้วช่วย
โอ้โห นี่คนหรือลูกขนุนเนี่ย
หมุนเลยดีกว่า
เขียวๆกิ่งๆมาเลยเนี่ย
ไงน้องๆจบด้วยบีบอยไปเลย
โอ้ยพลาดกระบอกมาเฮ้อเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ได้ได้ได้เอาใหม่พร้อมแล้วชชชช ฮ่าเป็นไงน้องๆพี่เทพล่ะ
ทุกคนรู้ไหมครับ การยืดหยุ่นพื้นฐานของเราต้องอาศัยความแข็งแรงความอ่อนตัวการทรงตัว และการประสานกันของกล้ามเนื้อ การกลิ้งตัวต้องใช้ความแข็งแรงความคล่องแคล่ว ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น ถ้าเราล้มเราก็สามารถอาศัยการม้วนหน้าตุ๊ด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 เพื่อป้องกันการบาดเจ็บได้จบจบ แล้วอย่าลืม กด subscribe กดไลค์ มีอะไรคอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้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 งด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย